และใน EP นี้นะครับเราก็จะมาเขียนโปรแกรม Python Drive Inside Border กันนะครับหรือว่าการเคลื่อนที่อยู่ในขอบเขตกันนั่นเองครับผม โดยใน EP นี้ครับเราก็จะยังอยู่กับ Sensor Line Tracking นะครับซึ่งจะใช้ในการตรวจจับเส้นสีดำนะครับเพื่อให้เจ้าเอดิสันนะครับได้อยู่ในขอบเขตนั่นเองครับผม เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลย เมื่อเราเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ ให้ขึ้นต้นด้วยคำสั่ง edison line tracker led statement นะครับ ให้เป็น on นะครับผม จากนั้นนะครับก็ตามด้วย while true นะครับ และตามด้วย edison drive นะครับ edison forward นะครับ แล้วก็ตามด้วย speed นะครับ และในส่วนของ distance นะครับ ให้ใส่เป็น distance underscore unlimited นะครับ จากนั้นครับ ให้สร้างคำสั่ง if ขึ้นมานะครับผม จากตามด้วย edison read line state นะครับ ให้มีค่าเท่ากับเท่ากับนะครับ edison line underscore on underscore back นะครับ แล้วก็ตามด้วย edison drive นะครับ แล้วก็ตามด้วย edison stop นะครับ จากนั้นก็ตามด้วย speed นะครับ แล้วก็ตามด้วย edison distance underscore unlimited นะครับ และในบรรทัดถัดไปนะครับ ขึ้นต้นด้วย edison play beep นะครับ และบรรทัดสุดท้ายนะครับ edison drive นะครับผม แล้วก็ตามด้วย edison spin underscore right นะครับ และก็ใส่ speed ครับผม ในส่วนของ distance นะครับ เราจะใส่เป็น 135 องศานะครับผม จากนั้นลองเช็คตัวโค้ดกันนะครับ เมื่อผ่านแล้วนะครับ อัปโหลดโปรแกรมได้เลยครับ ลงสนาม เอดิสันนะครับจะทำการเคลื่อนที่ภายในเส้นที่มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ซึ่งจะมีสีเป็นสีดำนะครับ สำหรับ EP นี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามหนังได้ใน EP ถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ